แต่เนี้ยน่าจะใช่แล้วผมว่า
น้องมาสคอตมาแล้วนะคะ ได้ไหมเอ่ย
มาหนูมา แล้วเปิดมาไม่ใช่นะ
ใช่ไหมพี่ซี
ทำไมพริกหนุ่มมีน้ำหอม ไปฮะ <laughs> ผมว่าใช่แน่
สัมภาษณ์เขาหน่อยได้ไหมคะเขาคือใคร
ถ้าทีมงานแบบเซตมาแบบนี้
มาสคอตตอนนี้สามารถพูดได้ไหมคะ ส่งเสียงนิดนึง
ใช่แล้ว
ได้เหรอ
มานี่เร็ว หนูมานี่เร็ว
ใช่หรือเปล่าพี่ซี
ใช่
ใช่ทำไมเขาบอกว่าไม่ใช่
ใช่เพราะอะไรรู้ไหม ใช่แอบดูข้างหลังมา
แอบดูข้างหลังมา
ใช
ใช่หรือเป่ล่าเฮ้ยเขาปฏิเสธรัวๆเลยพี่ซี ไม่ไปด้วย
อ่ะ ไหนลองหอมไหนลองหอม
ไม่พูด
เขาบอกแล้วว่าเดี๋ยวมาแน่นอนแต่ไม่รู้ว่ามาตอนไหนมาตอนนี้เลยครับ
เออ ใช่หรือเปล่า ถ้าผิดนี่
น่ากลัวมากน่าดุอยู่นะ ทุกคนทำไมผมรู้รู้ไหม
ทำไมถึงรู้คะ
ข้างหลังใส่เสื้อซูเปอร์ซัน
เอ้า
เออ
โป๊แตกหรือเปล่า
หนูใส่เสื้อซูเปอร์ซันมาเหรอ
ทีมงานหรือเปล่าพี่ซีอาจจะใส่เสื้อซูเปอร์ซันมา พี่ซีขี้โกง พี่ซีอย่าแอบรูดซิปมาถอดค่ะไม่ได้
โอเคครับ
เขาไม่ทราบเหมือนกันค่ะเขาแอบคุยอะไรกัน
เดี๋ยวนะหนูจะถอดหรือไม่ถอดตอนเนี้ย
มาถอดจะถอดไหมคะ
หนูไม่งั้นหนูจะร้อนมากเลยนะแล้วหนูจะอบอยู่ในนี้เฮียแนะนำให้หนูถอดเถอะหนูจะได้แบบสูดอากาศที่ขึ้นไป
ไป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 
ไม่เต้นก่อนเต้นก่อนไม่ต้องถอด
ไปค่ะไปค่ะ เออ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  ไปค่ะ ทุกคนช่วยร้องเพลงหน่อย Happy birthday to you ใช่ไหมเอ่ย ทุกคนขอเสียงปรบมือให้นุนิวหน่อยค่ะ
หนูบอกว่า หนูเขินมาก หนูรู้ไหมเมื่อกี้หนูทำอะไรลงไป
ไม่รู้ เอา
โอ้มีเตรียมดอกไม้มาให้ด้วยนะคะ
มาแล้ว
สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยต้องถาม เมื่อกี้หนูทำอะไรลงไป
หนูแค่เต้น แค่เต้นเฉยๆเอง
เอาขอเพลงหน่อยครับ
ชุดนี้ไม่ได้เปิดหน้าไม่ได้แล้ว อ่ะอีกเหรอ เมื่อกี้เต้นท่าไหนนะ
เมื่อกี้หนูเต้นท่านี้ ทุกคนจริงๆนะเวลาที่เราอยู่ในหน้ากากมันจะทำให้เราแบบกล้าในสิ่งที่ <laughs> หนูว่า
แล้วเต้นแรงมากเมื่อกี้
ไม่ต้องเขินนะคะ
อยากกลับไปดูคลิป
มีแค่ 1,500 คน มีแค่ประมาณ 1,500กว่าคนค่ะแล้วก็มีสื่อนิดหน่อยนะคะน่าจะสัก10กว่าที่นะคะแล้วก็
แค่เองเหรอครับ
มีการถ่ายคลิปไปด้วยค่ะเล็กน้อย
ตายแล้ว
ตายแล้วหนู
ไม่เป็นไรค่ะเขาไม่รู้ว่าข้างในเป็นใครใช่ไหมคะทุกคนเมื่อกี้เป็นใครไม่รู้ เป็นใครไม่รู้
ตอนออกมาไม่เห็นไงครับว่าตรงนี้มันเป็นยังไงอะมันเห็นอยู่แค่นี้เอง
อ๋อ <laughs> อ๋อหนูมองเห็นแค่ข้างล่างใช่ไหม
ครับก็ เมื่อกี้ ถอดชุดดีกว่า
โอเคถอด
เดี๋ยวให้นูนิวถอดมาสคอตแป๊บนึงนะคะน่าจะร้อนใช้ได้ ร้อนไหมคะวันนี้ ไม่ร้อนนะคะ เดี๋ยวก่อนที่ จะไปเป่าเค้กวันเกิดกันอยากจะถามนูนิวมากว่าความรู้สึกเมื่อกี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราให้น้องถอดชุดแป๊บนึงนะคะทุกคน โอ้ไม่เป็นไรนะคะเป็นรองเท้าอันนี้เก๋ๆ
นี่
อ่ะพี่เสียไปเล่นแล้วนะคะ
เอ้า ทำไมอะทำไมเฮียใส่ล่ะ
อยากเกิดเป็นหมาตั้งนานแล้ว
อ๋อโอเคเฮียใส่ก็ได้
หนูอยากเกิดเป็นแมวไหมล่ะ
มีแต่หมาอย่างเดียวอ่ะวันนี้อ่ะ
กลายเป็นสลับกันใส่แล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวให้พี่ซีใส่ชุดมาสคอตแล้วก็มาร้องเพลง Happy Birthday กัน
ทุกคนชุดมันน่ารักมากฮะ เอาอีกรอบอะฮะ
ได้ค่ะ อีกรอบนึงเมื่อกี้ยังไม่ได้เป็นการร้องนะคะ เป็นการเต้นในเพลง Happy Birthday ค่ะ
เอาไม่มีหางเหรอฮะ
ไม่มี
ทำไมหาง
ไม่มีหาง
งั้นทุกคนเดี๋ยวมาร้อง Happy Birthday ด้วยกันอีกรอบหนึ่งได้ไหม
ครับ
เดี๋ยวให้นุนิวนำให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้ เดี๋ยวทุกคนแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่า
นี่น้องนี่หนูใส่ชุดซูเปอร์ซันมาด้วยนะ
เท่ไหมคะทุกคนเสื้อตัวนี้
หนูซักยัง
น่ารัก
หนูซักแล้ว
เอาซักอะ
อันนี้เฮียไม่ได้บอกให้ใส่นะครับหนูใส่มาเอง
เออสิงโตเก่งมาก
โอเคค่ะ เดี๋ยวลอง Happy Birthday อีกรอบหนึ่งแล้วกัน ให้นุ่นนิวนำเลย
ครับ เมื่อกี้ทุกคนน่าจะร้องไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมครับ เอายังไม่ได้ร้องเหรอ
โอ้ยมัวแต่ดูหนูเต้นอยู่ค่ะเมื่อกี้
หนูออกมาเร็วไปไหมเนี่ย ครับ
ล็อก
ก็
ล็อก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 
ไม่เนาะ
ล็อกล็อก Happy Birthday ล็อกล็อก
เวอร์ชันร็อกค่ะ
ร้องไงอ่ะ ร้อง Happy Birthday แบบล็อก โอ๊ยเฮียไม่เอาร้องดีๆเถอะ ร้อง Happy Birthday ให้เฮียกันเถอะครับ อ้าวหนึ่งสองสาม Happy birthday to you เฮียยืนตรงกลางเลย
ฮี ฮี
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday พักก่อนเดี๋ยวไปครับ Happy birthday to ซี
เย้
เมื่อกี้หนูพูดอะไรฮี
ซีบอกว่าเสียงสอเสือมันไม่ออกสอโซ่มันไม่ออก
อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
เข้ามาเร็วมีอะไรตรงนั้นน่ะ
ก็เฮียยังไม่ได้ทุกคนยังไม่ได้ร้อง Happy Birthday ให้เฮียฟังไง
อ๋อแล้วเจ็บเท้าไหมเนี่ยเท้าบวมอะไรขนาดนั้นเนี่ย
มัน ก็ข้างในมันไม่ได้ใส่อะไรอะ ครับ ก็วันนี้หนูมา มัน ก็มาเซอร์ไพรส์นิดนึงแหละครับ เมื่อวานบอกเฮียว่าเมื่อวานเฮียถามดักเลยว่าวันนี้หนูจะมาไหมหนูก็บอกว่าไม่มาหรอก หนูจะหนีไปเที่ยว เฮียก็เลยบอกว่ายิ่งพูดยิ่งมีพิรุธ ก็เลยบอกเลยครับว่า
ออกมาเลย
จะไม่มาได้ยังไงเล่าแต่ว่าหนูจะโผล่มาตอนไหน ก็ นั่นแหละครับแล้วก็ อันนี้ก็ แบบเห็นเฮียชอบฮัสกี้ก็เลยตัดสินใจ
เป็นหมาให้เฮียเลย
อืม <laughs> ก็เลยอยากใส่ชุดมาสคอตฮัสกี้มา Happy Birthday เฮียครับ
น่ารัก
ใช่ก็ ตื่นเต้นจัง
เข้าใจเฮียยังล่ะ
เข้าใจแล้ว
แต่ขอบคุณมากๆครับผมยังไงจริงๆรู้แหละว่า หนูอยากจะมาครับผมก็ขอบคุณที่เอาจริงก็ขอบคุณจริงๆที่หนูมาอยู่ในช่วงแบบ moment แล้วก็วันเกิดของเฮียวันนี้แล้วก็แฟนคลับจริงๆแฟนคลับเฮียก็เป็นแฟนคลับหนูตั้งเยอะ แฟนคลับเราก็คือ เรานี่แหละ หมายถึงเรา หมายถึงว่าแฟนคลับ หนูกับเฮีย ก็เป็นแฟนคลับเดียวกัน
อ๋อเป็นครอบครัวเดียวกันเหรอ
เป็นครอบครัวเดียวกัน
ก็ได้ครับ ใช่ ก็เป็นหมามีซันชายไงใช่ไหมครับ ก็วันนี้มา Happy Birthday เฮียครับมาร่วมยินดีกับวันเกิดเฮียก็ สุขสันต์วันเกิดครับ เมื่อคืนก็คอกันไปแล้วแหละแต่ว่าบอกไปนิดเดียวแต่หนูอวยพรไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
ขำมากหนูตอนหนูเข้ามาคือเฮีย ไม่เล่าดีกว่า
ไม่มีอะไรครับ ขอให้
ช่างมันเถอะ โอเค
ขอให้ปีนี้เฮีย ไม่ปีนี้เฮียก็โตขึ้นอีกหนึ่งปีแล้ว
ขอบคุณมากที่พูดคำว่าโตครับ
โตขึ้นอีกหนึ่งปีแล้วก็ ขอให้ปีนี้เฮียมีแต่สิ่งดีๆอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้เอาไปให้หมดเลย ยกเว้นหนู เพราะว่าหนูเป็นสิ่งที่ดี
แปล ว่าหนูเป็นสิ่งที่ดี
ใช่ครับแล้วก็ ช่วงนี้เฮียน่าจะ ทำงานเยอะ พอสมควรเลยทำงานเยอะมากๆเลยเฮียถ่ายซีรีส์เยอะถ่ายละครเยอะ
ด้วยกันด้วยกัน เริ่มถ่ายแล้วหนูเริ่มถ่ายแล้ว
เอ้า ไม่ได้ต้องถ่ายยังถ่ายไม่จบเลยครับ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ อ๋อโอเคโอเค
เฮียทำงานหนักหนูก็จะเป็นกำลังใจให้ ไม่รู้จะอวยพรอะไรแล้วครับ ก็ รักเฮียนะ แค่นี้แหละ
ไม่คิดว่าจะพูดคำนี้ รับเหมือนกันสู้ๆเป็นกำลังใจให้เสมอ หืม อะไรอ่ะ อ๋อรู้ละรู้ละ
อืม
ครับก็
ครับ
ขอบคุณหนูมากๆครับผม
อืม
ขอบคุณมากๆจริงๆอยากจะบอกว่าที่เฮียมีวันนี้ได้อะมันก็เป็นเพราะหนูนะ ที่เฮียเป็น คนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่มีความสดใสมากขึ้นหรือว่ามีอีกมุมหนึ่งที่เราไม่เคยเป็นมาก่อนก็เป็นเพราะหนูเหมือนกัน ก็ขอบคุณมากๆที่ หนูมาเติมเต็มชีวิตในสิ่งที่ เป็นความสดใส เฮียเมื่อก่อนอาจจะมีคนเป็นคนที่อาจจะมองลบอะไรเยอะอะไรเงี้ย แต่ขอบคุณมากที่เป็นพลังบวกแล้วก็เป็นรอยยิ้มความสดใสที่มอบให้เฮียแล้วก็ เราก็มอบความสดใสนั้นให้ทุกคนครับผมก็ เฮียไม่ได้เหนื่อยคนเดียวหรอกจริงๆอ่ะ ในช่วงอายุหรือประสบการณ์จริงๆหนูเก่งมาก ที่แบบว่า อดทนแล้วก็ตั้งใจทำงานมาแล้วก็อยู่ ด้วยกันมาแล้วก็ support ในสิ่งต่างๆ อยากจะบอกว่าหนูเก่งมาก ภูมิใจในตัวเองด้วยเข้าใจไหม ครับ ภูมิใจในตัวเองด้วย แล้วก็เดินไป ตามเส้นทางที่สวยงามแล้วเฮียก็จะอยู่ข้างๆหนูไปตลอด เป็นกำลังใจให้ นี่มีทุกคนนี่เป็นกำลังใจให้หนูตั้งเยอะ
ครับ
ฝากหนูด้วยครับทุกคน support ด้วย ไม่เฮียไม่ได้ไปไหนนะเฮียอยู่ ไม่ได้แบบว่าไปไหนอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ไปอยู่แล้วครับ
ก็ไม่มีอะไรมากก็ขออนุญาตก่อนอีกทีนะครับ เริ่ม มันแน่นไปหนู เมื่อกี้หมาร้องเลยเนี่ย ขอ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามา
อนุญาตถอดเสื้อก่อนนะ
ถ่ายภาพร่วมกันไหมคะพี่ซีจะใส่ชุดนี้ถ่ายภาพไหมคะ
อยากให้ใส่หรืออยากให้ถอดหนูอยากให้ใส่ให้ถอด สองแบบเลย
ไม่รู้ครับใส่ก่อนก็ได้
อ่ะงั้นเดี๋ยวรูปแรกใส่ก่อนนะคะ
เฮียใส่รองเท้าด้วย
โอเคเดี๋ยวรูปแรกเป็น จากหน้าเวทีก่อนนะคะพี่ซีถ่ายคู่กับเค้กเลยค่ะ <laughs> มีการสลับ